งานแถลงข่าวเอ่อแถลงข่าวงานวิ่งของโรงพยาบาลราชวิถีครับ คืนนี้น่าจะกลับรถทัวร์เหมือนเดิมพี่กาย น่าจะกลับรถทัวร์เหมือนเดิมแล้วก็ไปเช้าที่นู่น อืมไม่มั่นใจน่าจะพี่แก้วไปส่งแหละคิดว่านะ มาแล้ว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 
ไปแล้ว ขอบคุณที่มาหา ขอบคุณที่มาหาข้าวกันด้วยนะ โกอีกินข้าว eating หิวหิว หิวแล้ว go eating eating โมนะเนี่ย สิบสิบ สิบเลย ไปแล้ว ข้าวกันด้วยนะคะ กินข้าวด้วยนะ เจอกันนะ
งานแถลงข่าวค่ะ แถลงข่าวงานวิ่งโรงพยาบาลราชวิถี โอ้โหอย่างนี้
ไหนจัดการนี้ ไหนจัดการนี้
ไปดูแข่งหรือเปล่า อยากมีโป้งงอนงอนบ้างอ่ะไม่งอนอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
อะไรทำปกติ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ หน่อย
เชียร์ซื้อไฟนะ
ลืมเสื้อแล้วล่าสุดกลับไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว
กระดิกนิ้วรอนานนะ กระดิกนิ้วรอนานนะ กระดิกนิ้วรอนานแล้ว กระดิกนิ้วรอนานแล้ว
อันนี้คือพร้อมพร้อมนอนแล้วใช่ไหม
ผมทรงอะไรอะทรงจุกแล้ว
บ๊ายบาย
นิ้วรอแล้วจ้า นิ้วรอแล้วจ้า
มันไม่ได้ใส่ส้นสูง
แต่นิ้วหน่อยจ้า
เหนื่อยไหมอะ
แล้วนะบ๊ายบาย นะคะบ๊ายบายทีนะคะบ๊ายบาย
ใช่มีหน้ามีหน้าเราเห็นอยู่ว่าเหมือนกันฝาแฝดอะทุกคน คือฝาแฝด เหมือนทั้งหน้าทั้งเสียง อ๋อ
เขาห้ามเอาเสื้อกลับ อะไรเขาก็ใส่กลับกัน
ลืมเสื้อ
น่าจะลืมของตัวเอง
พี่ไลฟ์ปะเนี่ย
ไลฟ์ไลฟ์อยู่เหรอ
หนูไปยืนตรงนู้นหนูบอกว่าอยากได้คลิปต่อต้องมาต่อตรงนี้
อะไรนะได้เลยนะ
บอกว่าตอนแรกหนูไป bye bye ตรงนู้นแล้วหนูบอกว่าอยากได้คลิปต่อตรงนู้นมาต่อตรงนี้
ตอนแรกตอนแรกเพื่อนก็ bye bye อยู่นู่นแล้วเพื่อนก็วิ่งมานี่
ตัวแบบ
ตัว
มันยาวขึ้นเรื่อย
ตัวจริงก็เหมือนกันค่ะทุกคน ตัวจริงหน้าเหมือนเสียงเหมือนง้องแง้งดื้อๆซนๆเหมือนกันเลยมีหน้ากับไผ่อยู่อะ
ใช่จริงมันต้องแหวกทางมันจะมีขวาง
คือลุมอะประเด็นอะ
อะไรนะ จริงเหรอ
ประเด็นประเด็นคือลุมอะ
มีหน่วยสวยจังวะ
ประเด็นอะ
แล้วไม่แล้วลุกมาแล้ว
อ่ะเปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนเสร็จอย่างรวดเร็ว เฮ้ยเป็นเชิ้ตดำที่จริงใจละ
เดี๋ยวเขาไปสวย
เชิ้ตดำที่จริงใจ
ขอตังกินข้าว
ขอคืนได้ไหม อยากกินข้าวเหมือนกันขอตังค์หน่อย
ไม่มา ให้ให้กำลังใจ
ยืน ยืนรออยู่ข้างทางนะ
ให้กำลังใจน้องไป
เดี๋ยวไปยืนรออยู่ข้างทาง
เต็มที่ไป
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
เจอกันอีกทีนะคะ เจอกันอีกที
เมื่อไหร่
เจอกันอีกทีวันไหน
ใจไหม
ส่งน้องกลับบ้านเสร็จแล้วเราก็ควรกลับบ้านไปกินข้าว
ไปแล้ว
ลงแล้วนะบ๊ายบาย พี่ใหม่กับจินวันไหนยังไม่รู้เลยค่ะแอนก็ยังไม่รู้